ฮัลโหล ทดสอบทดสอบ ครับ วันนี้ก็มาพบกันเป็นชั่วโมงที่2แล้วนะครับเด็กๆออนไลน์ทดสอบออนไลน์ ฮอตฮิตช่วงนี้ มาพบกันชั่วโมงที่2กับห้องเรียนดีๆ by ครูดาม มีโลโก้เรียบร้อยนะครับวันนี้เรามีโลโก้แล้ว นะโลโก้ช่องของเราด้วยนะครับ DDF TV ตอนนี้ก็ กำลังไลฟ์อยู่นะไลฟ์สดไลฟ์สด สด สดสดซิงซิง ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการคายน้ำต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าการคายน้ำของพืชเป็นยังไง และมี สิ่งที่เกี่ยวข้องเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับยังไงบ้างในเรื่องของการคายน้ำของพืช มาดูกันเลยครับ มาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ ความหมายนะครับการคายน้ำคืออะไรนะครับ การคายน้ำของพืชก็คือการกำจัดน้ำที่มีปริมาณมากเกินไปออกจากพืชโดยการคายน้ำออกทางปากใบของพืชนะครับ พืชบกก็จะมีใบอยู่ด้านล่างแต่ตอนช่วงนี้เราก็ทบทวนเนื้อหาของชั่วโมงที่แล้วไปก่อนนะครับ ส่วนพืชน้ำนะพวกบัวอยู่ริมน้ำเนี่ยปากใบก็จะอยู่ด้านบนนะไม่ได้อยู่ด้านล่างของใบส่วนพืชที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยพวกสาหร่ายต่างๆเนี่ยไม่มีปากใบนะไม่มีการคายน้ำวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของปัจจัยนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำของพืชนะครับมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับแสงแดดนะครับมีผล ต่อการคายน้ำของพืชก็คือแสง นะครับถ้าแสงมากเนี่ยพืชมันก็ ปากใบจะเปิดกว้างการคายน้ำก็จะมากนะครับ สองอุณหภูมินะครับอากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงไปต่ำไปก็จะไม่มีการคายน้ำนะครับปากใบจะไม่เปิดนะครับก็ไม่เกิดการคายน้ำเกิดขึ้น ส่วนอันที่3คือความชื้นในอากาศก็คือไอน้ำที่ล่องลอยอยู่ในอากาศรอบๆตัวเรานะถ้ามีความชื้นมากเนี่ย มันก็จะคายน้ำน้อยนะครับแต่ถ้าความชื้นน้อยก็จะคายน้ำมาก นะครับนี่คือปัจจัยของ ที่มีผลต่อการคายน้ำของพืชนะครับสำหรับวันนี้เราก็เรียนแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเรียนมากไปปวดหัวนะ บางคนก็จะไปหาอย่างอื่นแล้วนะปวดหัวไปหาจุดดีกว่านะ ก็มุกนะมุกแปลกนะก็วันนั้นก็เราเรียนแค่นี้พอแล้ววันนี้นะครับไว้พบกันครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ